สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาเกะหนัง ก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่องธี่หยด 2 นะครับ เป็นหนังที่ผมก็อยากดูนะ เพราะว่าภาคแรกถึงแบบผมจะไม่ได้ชอบแบบเฮ้ย the best movie อะไรขนาดนั้นนะแต่ผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่ผมเชื่อว่าตลาดคนชอบเยอะแน่นอน ก่อนอื่นก็ขอบคุณทางเมเจอร์แล้วก็ทาง M Studio ที่เชิญเรามาดูรอบสื่อหรือว่ารอบ
พิเศษ
อินฟลู
ครับผม
ในวันนี้ด้วยนะครับ เนื้อเรื่องของภาคนี้ก็สั้นๆเลยครับ ก็คือมันเล่าต่อจากภาคที่แล้ว 3 ปี
3 ปีด้วยกัน
3 ปีที่
สาม
ตัวละครของยักษ์ก็ยังตามล่าผีตัวนี้อยู่หลังดูจบรู้สึกยังไง
ครับ ผีตัวนี้อยู่
ผมถามพี่ก่อนแล้วกันความรู้สึกสั้น
รู้สึกประทับใจอย่าง ที่สุดเลยนะครับผมสำหรับคนที่อ่านนิยายมาแล้วเวอร์ชั่นนิยายเนี่ยขอบอกเลยว่าบทดัดแปลงยอดเยี่ยมเลยแล้วกันขอบอกพูดอย่างนี้เลย อันนี้ในฐานะที่เป็นแฟนคลับของตากิตตานนท์นะครับผมดัดแปลงจนเราไม่สามารถคาดเดาได้
ๆดัด ขัด ผมมั่นใจเลยว่า มันเป็นหนังที่จะตลาดแน่นอน
ขอบอกเลยว่าภาคนี้มันครบรสมากกว่าภาคที่แล้วนะฉากฮาเรียกเสียงหัวเราะเนี่ยมันฮากว่าภาคที่แล้ว
อืม
ฉากความมันกว่าภาคที่แล้วเสียงปืนฉากต่อสู้อะไรเงี้ยมัน create อย่างสร้างสรรค์ทั้งมุมกล้องอะไรเงี้ยครับผมมันรู้สึกว่ายกระดับแบบ masterpiece มากขึ้นในความรู้สึกของผม
อืมอืม
อาจจะไม่ได้ดีแบบฮอลลีวูดแหละแต่คนรู้สึกว่ามันในการสร้างสรรค์ฉากแอคชั่นเนี่ยที่โคตรจะก้าวกระโดดเลย
คือหลังดูเรื่องนี้จบ ผมก็เลยคิดถึงแบบ หนังไทยโดยรวมนะเอาจริงๆแล้ว
อ่า
หนังผีอ่ะมันก็ต้องสร้างอยู่แล้ว
อืม
ผมเลยมองว่าเฮ้ยเราลองไปหยิบรายละเอียดจากหนังเรื่องนู้นหนังเรื่องนี้ของผู้กำกับคนนู้นผู้กำกับคนนี้มาแล้วก็ผสมกันเป็นแบบนี้นี่คือผมรู้สึกว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดี
อ่า มา mix แบบเป็น base ค็อกเทลแล้วรสชาติออกมาดีและกลมกล่อมหลังรับชม
ใช่
โคตรมัน <laughs> มันจริง
เอ้ย
โคตรมันจริงๆฉากหลอน
ฉากหลอนน่ากลัวไหมน่ากลัวไหม
เอาจริงๆไม่ค่อยหลอนแล้วมันมีความตุ้งแช่แต่ว่ามันไม่แคร์แล้วอ่ะมันจะน่ากลัวไม่น่ากลัวมันอ่ะเออ
เอ้ยน่ากลัว อ่า มันโอเค
ใช่มันแบบ
มันแบบลุ้นระทึกแบบล่ออะดรีนาลีนอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ลุ้นระทึกใช่ใช่ใช่
ครับครับผม
เริ่มที่จุดเสียดายกันก่อนแล้วกันสำหรับผมจุดเสียดายก็คืออย่างที่ เหมือนเดิมครับ CG การตัดต่ออาจจะมีแบบพวก
ครับ โอ้
dodgy นิดหน่อยบ้างแต่ผมมองว่าพวก CG เนี่ย
อืม
ดีหมด
ดีหมด
ยกเว้นไอ้ฉากสุดท้ายนี่แหละถ้าสมมติคุณไปแก้จุดนี้ให้มันดีนิดนึง
อืม
แก้ให้มันดู polish แล้วดูแบบสมจริงขึ้นนิดนึงผมเชื่อว่านี่จะเป็นหนังที่ยกระดับได้อีกนิดนึงแล้วก็มีบางจุดที่เอาจริงๆแล้ว ถ้าสมมติใครอ่านหนังสือมามันก็พอเดาได้แหละ
ครับ เออ
ถ้าสมมติคุณเป็น แฟนคลับของกฤตานนท์ผมเชื่อว่าบางจุดคุณน่าจะเดาได้
อันนี้อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวก็ได้นะคืออาร์ตกับพี่มาร์ตี้อาจจะไม่รู้สึกแต่ว่าผมรู้สึกว่าบทมันมีความ
อืม เร็วไปใช่ไหม
ใช้คำว่าแถมันแถอยู่ในหลายๆจุดคือมันมีสไตล์ที่แบบว่าหนังไทยมันชอบทำแบบนี้แต่ไม่ผิดนะไม่ได้จะว่านะคือเหมือนมันทำดูง่ายอ่ะคือเหมือนแบบว่าพอตัวละครเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยทีนึงมันจะต้องย้อนกลับไปให้รู้ว่าตัวละครเนี้ยมันมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงซึ่ง
อ่าฮะ ครับ ไม่ผิดไม่ผิด อ่า อืม
บางที เรารู้สึกว่า flashback มันเกินจำเป็นอะแค่พูดนิดๆเดียวๆก็พอแล้วไม่ต้องสร้างฉากขึ้นมาก็ได้อะไรเงี้ย
ไม่ได้จำเป็นขนาด อืม อืม อ๋อมันเปลืองงบใช่ไหม
เออมัน ไม่ใช่หรอกคือผมมองว่ามันใช้มุกแบบอะไรทำนองเนี้ย
อ๋อ
แล้วมันทำให้แบบดูแถนิดแต่ว่าก็เป็นข้อเสียเล็กน้อยๆที่ผมจะหักแค่นิดเดียวอ่ะ
โอเค รู้สึกบางช่วงมันจะเร็วไป เร็วไปรู้สึก
อ่าใช่
บางช่วงกำลังซึมซับความอารมณ์กำลังจะแบบหลอนผวาแล้วอย่างเงี้ยตัดมาอีกปุ๊บปึ้งเสียงดังปึ้ง jump scare เงี้ยมันกลายเป็นแบบเสียงทำให้เราตกใจแล้วก็ตลกกันทั้งโรงอะไรเงี้ยครับผม
คือจะเรียกว่ามันเป็นหนังที่มันตั้งใจที่จะตลกไหมมันก็บางจุดก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจบ้างแต่ว่า
ครับผมแต่ประเด็นคือ มันตลกซะงั้น
มันก็ตลกซะงั้น
พี่เนาะก็คือคนไทยเนี่ยมันจะอย่างที่บอกเนาะเขาจะชอบอย่างสองอย่างแรกเลยก็คือ
ครับ
หนังผีกับหนังตลก
jump scare ใช่
ซึ่งมันต้อง mix ให้กลมกล่อมก็ต้องทำด้วยวิธีนี้ซึ่งทำออกมาดีแต่ไม่ได้รู้สึกว่ามัน
ใช่
cliché หรือ เบียวหรือว่าอะไรจนเกินไปนะครับผม
จุดเสียดายอีกข้อหนึ่งสำหรับผมเลยคือตัว plot hole มันมีเยอะมาก
อืม
<laughs> ถ้าสมมติคุณไปจับผิดนะ
อืม
ความเวอร์คือแบบหนังเรื่องนี้คือช่างแม่ง <laughs> ถ้าสมมติคุณ nitpick เยอะๆก็อาจจะ คิดเยอะก็ได้แต่เวลาดูหนังอ่ะอยากไปคิดเยอะ
ปล่อยจอย
ปล่อยจอยแล้วเรื่องนี้ก็คือหนังที่คุณสามารถปล่อยจอยได้จริงๆมันมีบางฉากที่อยู่ในป่าที่ผมรู้สึกว่ามันมืดไปหน่อย
เอาสมองให้มัน อืม
มืดเป็นนิดนึง
มันมีการทำ Day for Night
ใช่ใช่คือ
คือมันถ่ายกลางวันนั่นแหละแล้วมันย้อมสีมันสีน้ำเงินอ่ะ ทำนองนั้น
ซึ่งผมก็มองว่ามันมืดไปหน่อยเออ
ครับถ้าเกิดมันช่วงรู้สึกว่าแบบมืดแล้วมันอันตรายสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามที่กำลังมาเหมือนสไตล์ของแซมไรมี่อ่ะมันก็เหมือนเป็นการย้อมสีแหละถึงมันอาจจะดูเหมือนแถแต่มันก็เหมือนเป็นการบิวอารมณ์ให้แบบเราอินไปกับตัวละครแล้วก็ลุ้นระทึกกับการหนีตายของตัวละครในเรื่องเนี้ย
อืม
พี่คิดในแง่นี้นะ สำหรับฉากหนังสยองขวัญอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ในมุมของผู้กำกับเขา
อืม อืมตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับ
ครับ
เอาพี่ก่อนเลยผมเชื่อว่าพี่มีเยอะแน่นอน
ผู้กำกับเขาชอบหนังพวกแฟรนไชส์ของต่างประเทศเงี้ยครับผมอย่างหนังสยองขวัญแบบ The Shining Ash ถ้า Evil Dead นะครับผมหรือว่า Evil Dead Army of Darkness อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันจะมีการ adapt แล้วก็ใส่ฉาก ต่างๆเข้ามาเยอะ
Easter egg
Easter egg นะครับผมก็คืออาจจะไม่ได้จักรวาลเดียวกันแหละแต่ก็รู้สึกว่าเอาแรงบันดาลใจจากหนัง
เออ
เหล่านั้นเนี่ยมาใส่ในเรื่องนี้ซึ่งมันไม่ทำให้ดูแบบว่าเบียวหรือว่าอะไรเกินไปไม่แบบเชยและก็รู้สึกว่ามันกลืนแล้วก็ไถลไปกับเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างดี
คืออย่างที่พี่มาร์ตี้ได้บอกไปผมรู้สึกว่าตัวหนังดูเพลินตลอดทั้งเรื่องนะ
ครับ
มันอาจจะมีแบบจุดที่มันแถ flashback นิดหน่อยเพื่อชะลอตัวหนังลงบ้างแต่ว่าในมุมมองผมคือผมว่า
อ่า
มันเล่าเพลินตลอดทั้งเรื่องแป๊บเดียวจบแล้ว1
อืม
ชั่วโมง 50
ครับ
ไม่มี end credit นะลุกได้เลย
อ่า
อ่ะพี่มีข้อดีอะไรไหมครับ
ข้อดีเลยนะเอาถ้าพี่เปรียบเทียบพี่ก็จะเปรียบเทียบกับภาคแรกคือภาคแรกมันจะมีความเป็นละครเยอะ
อืม อืม
จะมีความอ้อยอิงเยอะแบบว่ามันเล่าเหมือนในคล้ายละครอะแต่ว่าภาคนี้เนี่ยมันก็ยังมีความเป็นละครอยู่นะ
อืม
แต่ที่ชอบคือมันเล่าแล้วมัน
เนาะ
ครีเอทีฟมากขึ้นเยอะมากคือ
ครับ
อืม
ด้วยความที่มันไม่ต้องแบบเล่าแบบอิงตาม เรื่องเล่าใน รายการอะไรเงี้ยนะไปมันไปแบบไปไกลมากคือแบบว่าสังเกตเลยว่าผู้กำกับเขาสามารถใส่ไอเดียความครีเอทีฟอะไรลงมาได้
อืม อืม
อืม
แล้วมันสนุกเลยคืออันนี้ส่วนตัวผมอาจจะยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ดูงานของทองสุข13ของแกนะแต่ว่าก็คือเริ่มรู้มาบ้างแหละว่าคืองานของสไตล์พี่คุยจะเป็นสไตล์นี้
อืม อืม
เหมือนแบบว่าผีหลอกไปสับสับไปสับมาซึ่ง อันเนี้ยธี่หยด 2อันเนี้ยคือ feel แบบนั้นเลยแต่มันไม่ได้แบบเน้นหลอนนะแต่ว่ามันมีความครีเอทีฟในการที่จะสร้างฉากในการหลอกไปหลอกมาคือจริงๆ
ครับ
production อ่ะมันก็ไม่ได้แบบดูใหญ่อะไรหรอกไม่ได้แบบว่ามันจะต้องแบบทุนสูงมากมายด้วยซ้ำแต่ว่ามันสร้างฉากไอ้ตรงที่มันสร้างอ่ะมันสร้างออกมาสนุกมากคือยอมรับว่าเขาเอาอยู่มากๆกับสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ที่แบบว่า มันคือหนังแบบ plot driven จริงๆอ่ะคือแบบว่ามันเป็นสถานการณ์ไปสู่สถานการณ์ที่ โคตรสนุกอ่ะคือแบบทำออกมาแล้วเพลินมาก
ครับผม ฮะ
แทบไม่มีจุดไหนที่น่าเบื่อเลยแล้วมันก็ตัดดราม่าแบบไร้สาระออกไปที่แบบว่าที่ภาคแรกมันมีอ่ะภาคแรกมันจะมีความเป็นละครอย่างที่ว่าใช่ไหม
อืม อืม
อืม
คือภาคนี้มันแทบจะตัดอะไรที่มันเป็นแบบนั้นอ่ะใครที่ไม่ชอบภาคแรกตรงนั้นอ่ะมาดูภาคเนี้ยคุณ ชอบชัวร์ๆเหมือนคนที่อยากเห็นก็อดซิลล่ามาสู้กับคองแบบใน Godzilla vs Kong อ่ะ
เออเออเออ ครับ
แล้วคุณดู Godzilla X Kong อ่ะ ธี่หยด 2มันแบบนั้นเลยเว้ยมันคือแบบว่าสิ่งที่คนอยากดูในภาคแรก
ครับผม เขาเอามาสนองนี้
ภาคนี้คุณได้ดูเลยสนองนี้เลยประมาณนั้นเลย
อืม
เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับ
ครับ
<laughs> ดนตรีประกอบด้วยการที่เราดูใน imax Sound มันก็แบบจะจัดเต็ม ก็คือจริงๆ บางฉากคือยกตัวอย่างเช่น jump scare
อืม
jump scare มันมีฉากหนึ่งแบบอยากกระโดดถีบอะอยากกระโดดถีบคนทำ sound อะคือแบบ <laughs> มัน
ทำออกมาได้สะดุ้งสะดุ้งกันทั้งโรงเลย
ทำออกมาได้แบบสะดุ้งเกิน มันเหมือนกับมันเน้นความมันมากขึ้นมันอาจจะมีแบบความสยองเข้ามาบ้าง
อืม
แต่ผมมองว่าถามว่าคนกลัวผีดูได้ไหม ผมรู้สึกว่าก็พอดูได้
ดูได้
พอไหวพอไหว
มันไม่ได้ รู้สึกแบบน่ากลัวจนเกินไป มันอยู่ในระดับ
แต่ก็ต้องแจ้งเตือนว่ายังไงแฟรนไชส์นี้ก็ยังมี
ปานกลาง
jump scare พอสมควรนะครับ
jump scare ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบ jump scare
ก็
ก็อาจจะต้องคิดนิดนึง
ใครเป็นโรคหัวใจก็ดูโรงธรรมดาไปเนาะ
<laughs> แล้วก็สเกลภาพที่เรื่องนี้เพิ่มขึ้น 26%ทั้งเรื่องด้วย
อันนี้จะกลายเป็นข้อเสียเพราะว่าพี่ไม่ค่อยชอบสเกลภาพเท่าไหร่คือมันเป็น
อืม
imax ก็จริงแต่ว่าเฟรมภาพอ่ะ
อืม
มันค่อนข้างจะเหมือนละครเป็นนิดนึง มันน่าจะกว้างได้มากกว่านี้นิดนึง
อืม บางฉากอะเห็นมากขึ้นนะ แต่บางฉากคือ
close up เยอะไป
ข้อเสียของเวลาเราดูหนังแบบแซมเรมี่หรือของผู้กำกับคนนี้เลยคือ
อืม
มันจะมีบางฉากที่ เขาซูมไปที่หน้าแบบ close up ไปที่
ครับ
close up เยอะ
หน้าสไตล์ของแซมไรมี่ มันก็ชัดเจนในเรื่องนี้ ซึ่งพอเราดูใน imax อ่ะคุณเห็นหน้าแบบเนี้ย
อ่า
คุณเห็นหน้าแบบเนี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
คุณเห็นหน้าแบบเนี้ยในโรงใหญ่ๆ
มันจะแบบนั้นอ่ะ
มันก็รู้สึกแบบ
อ่า
แปลกๆ <laughs> ซึ่งมันก็เข้าใจได้แหละ
คือแบบว่าเหมือนเป็นการซูมให้เห็นความรู้สึกของตัวละครที่โดนณขณะนั้นในเรื่อง
ใช่ใช่
อ่ะ
imax มันก็อย่างน้อยเรื่องเสียงมันก็ใช้ได้คุ้ม
ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องภาพในบางฉากพวกแบบว่าเป็น ฉากกว้างๆฉากป่าฉากมุมสูงอะไรอย่างเงี้ย
มุมใหญ่ อืม
ก็ถือว่าก็ใช้ iMac ได้คุ้มอยู่
การที่ได้แรงบันดาลใจจากแซมไรมี่ก็ทำให้ตัวหนังมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น
ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าแซมไรมี่อาจจะเป็นตัวอย่างของการทำหนังแบบหนังไทยเนี่ย ให้มันก้าวกระโดดแล้วมันมีสไตล์มากขึ้นทำให้เราดูสนุกมากขึ้นก็ได้ไม่ใช่แบบหนังดูแบบ
ครับ
<coughs> หอแต๋วแตก
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าสไตล์ของพี่คุยเขาก็มีอะไรที่มันแตกต่างแซมไรมี่อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่คือเข้าใจแต่ว่าแรงบันดาลใจมันค่อนข้างชัดเจน
ในเรื่องนี้ ใช่
ชัดเจนลายเส้นชัดเจนมาก
ค่อนข้างชัดเจน มุมกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ไล่ใช่
คือเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของสไตล์แซมไรมี่เราดูปุ๊บเรารู้สึกเฮียผู้กำกับแม่งเคารพ
อืม อืม
ผู้กำกับบรมครูคนนี้มากๆเลยมีการใส่เข้ามา2ภาคติดนะครับ
อืม
ในเรื่องนี้ข้อดีอีกอย่างคือต่างจากภาคแรกคือว่ามันเล่นกับ
อืม
visual เยอะขึ้น
ใช่ใช่มัน
มันมีการเล่า visual ที่มันเป็นเชิง cinema ไม่ได้เป็นแบบถ่ายแบบ คนสนทนาไปมาเหมือนละครอ่ะมันมีการสื่อด้วยภาพมีการเล่าด้วยภาพอย่างฉากที่พี่พูดที่เป็นเลือดสีแดงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ถือว่าอันนี้น่าสนใจดู cinema ขึ้นเยอะถ้าใครรู้เกี่ยวกับ นิยายของกฤตานนท์ก็น่าจะยิ่งรู้เซอร์ไพรส์
ใช่
ใช่
มีเซอร์ไพรส์พอสมควรเลย
แล้วตัวละครของยักษ์ในเรื่องเป็นตัวละครหนึ่งที่มีความคล้ายกับแอชวิลเลียมส์จาก Evil Dead มากนะ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็เข้าใจว่าเขาดึงแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครนี้มาจากเรื่องนั้นด้วยผสมกับเรื่องราวที่เขียนโดยกฤตานนท์ครับ แล้วก็ตัวละครอื่นๆ เอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนก็สร้างสีสันได้ดี คนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเด่นในเรื่องเหมือนเดิมก็คือหยาดครับทำให้ตัวเรื่องมันมีจุดที่มีดราม่าใส่ลงไป แล้วก็มีการเอาใจช่วยระหว่างเรื่องระหว่างตัวละครในครอบครัวนี้ได้ค่อนข้างดีครับ ตัวผีเอาจริงๆผมมองว่าภาคเนี้ย อาจจะไม่ได้น่ากลัวมาก แต่ว่าดูจะเหมาะกับการใช้ผีตัวนี้เป็นบอสครับ มันไม่ได้เหมือน 100% นะ แต่ผมมองว่าคือเขา
ครับ
รู้ว่าตรงไหนจะหยิบมาตรงไหนจะ โยนทิ้งไป เขารู้ว่า จะทำยังไงให้มันอยู่ในหนังประมาณ 2 ชั่วโมงได้ ซึ่ง
อืม
บทจุดนี้คือมันยอมรับมันมีย้ำบ้างแหละบางจุด
อืม
แต่ว่าผมมองว่าคือเขาเรียบเรียงจาก
อืม
หนังสือดัดแปลงมาจากหนังสือได้ถือว่าโอเคครับ
อืม
แต่ว่าผมอ่านแค่ภาค2นะอ่ะ
เยี่ยม อ่าฮะเล่มแรกไม่อ่านเลย
เดี๋ยวไปซื้ออ่านครับ
โอเค
เอาจริงพล็อตมันค่อนข้างดูง่ายมากนะถ้าดูตัวพล็อตมัน
อ่าฮะ ครับ
อืม
คือเหมือนแบบเขาเขียนพล็อตให้มันดูง่ายๆมากแต่ว่าทุกอย่างมันไปแบบลงกับวิธีการคิดสถานการณ์วิธีการสร้างการหลอกวิธีการอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง มันควรจะแบบนี้แหละคือหนัง
ครับ
อืม
ที่บันเทิงมันควรจะแบบนี้แหละบอกพ
ใช่ใช่
อืม
ล็อตมันไม่ต้องยากไม่ต้องซับซ้อนมันต้อง
ใช่
อืม
อย่างเงี้ยอาศัยความครีเอทีฟของผู้กำกับเข้าไป
ก็ถ้าสมมุติให้ใส่เรื่องนี้เป็นสมการธี่หยด 2 ก็เท่ากับธี่หยดบวกด้วย Evil Dead แล้วก็บวกด้วย The Shining
The Shining
ใช่
แล้วกันสรุปแล้วนี่ก็เป็นหนังที่สนุกนะ ผมรู้สึกว่าเป็นหนังป๊อปคอร์นที่
อ่า
มันดูเพลินตลอดทั้งเรื่องจริง
อ่า
ๆ
ครับ
มันอาจจะมีบางจุดที่มันต้อง nitpick นิดหน่อย แต่ผมมองว่านี่เป็นหนังที่สนุก
อืม
อืม
สามารถมาดูได้ มันเป็นหนังที่ทั้งมันทั้งหลอน
ทั้งฮา
ทั้งฮาด้วย
ฮาด้วย
แล้วก็มีหักมุมแบบเบอจนหลังหัก
เออแล้วก็มีแบบ
อ่า
unintentionally แบบ comedy ด้วย ซึ่งมันก็เป็น
อ่า
รสชาติที่พอมาผสมกันแล้ว แล้วก็ผสมกับ หนังของคุณคุยแล้ว ผมมองว่านี่เป็นสไตล์ที่
อ่า
สนุก แล้วก็สามารถบันเทิงไปได้ทุกคน แม้บทมันอาจจะไม่ได้แบบมีอะไรเยอะ แต่ผมมองว่านี่เป็นหนังที่สนุก
อืม คนทั่วไปชอบแน่นอนมั่นใจ
มัน
ผมก็ปกติผมไม่ค่อยให้เรตติ้งนะ
อ่า
ผมก็ให้เรตติ้งไปที่ recommend ครับเชิญฝากช่องทางได้เลยครับ
นะครับผม Marty Watch Movie Marty จอมเบิงหนังนะครับผมก็ติดตามได้นะครับทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับผมโดยเฉพาะ Facebook เดี๋ยวจะมี YouTube แล้วก็TikTok ตามมานะครับผม
ครับ
ก็ฝากช่องทางนะครับ ทาง Facebook ทาง X นะครับ More Than Review นะครับ เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ
ครับ
ครับ โอเคครับ ก็ธี่หยด 2 10 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
ครับผม
แล้วก็ในระบบ imax ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ
ครับผม
เราจะจบด้วย เดี๋ยวผมจะใส่เอฟเฟกต์ปืน shotgun ของลุงยักษ์เข้าไป
อ่า